ต้องให้แม่แนะนำตัวไหมเพราะเผื่อเผื่อคนไม่รู้จักเอออ่ะ
แม่แนะนำตัวนิดนึงอ่าจริงๆถ้าวงการหมอลำผมก็รู้จักอยู่เพราะแม่เป็นนางพญา
แต่เผื่อคนข้างนอกไงอ่ะพร้อมนะอ่ะแม่จ๋าแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะ แม่ติ๋มกุสุมาเพชรบ้านแพงจ้ะ
จ้ะอ่ะแม่จ๋าหนูถามเอาเอาเขาเรียกอะไรนะหน้าที่รับผิดชอบแม่ในปัจจุบันก่อนสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้แม่ทำอะไรบ้าง
สำหรับวง ตอนนี้ก็ถ้าจะเป็นช่วงล่ำล่าเนาะ
อ่ะ
ค่ะ
ล่ำล่าก็จะมีอ่าแม่ติ๋ม
จ้ะ
ขึ้นไปล่ำล่า
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่าผู้ร้องกับแม่นพ่ออาทิตย์
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนตากันล่ำสองคน
อ่า
แล้วก็มีหน้าที่คือเวลางานเจ้าภาพจังซี่เนาะก็สิเป็นงานแจกข้าว
อ่า
สมมุติว่าเจ้าภาพมีเจตนารมณ์ว่า อยากให้ล่ำสวดส่งดวงวิญญาณคือแม่ก็ทำหน้าที่ตรงนั้นแม่นจ้ะ
อ๋อแม่จะทำให้ตรงนั้น
ค่ะ
อ่า
แม่มาอยู่สังกัดสาวน้อยกี่ปีแล้วคะแม่
สามปีนี้ค่ะ
สามสามปีเข้าสามปีแล้วใช่ไหมครับเป็น
แม่นจ้ะสามแม่นจ้ะ
แม่ขาสามเออสามปี
ยังไงบ้าง กับการที่มาอยู่ตรงนี้การเปลี่ยนแปลงจากอ่าที่เดิมมาอยู่ตรงนี้
ก็ดี ดีไปคนละอย่างค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนแม่จะอยู่
ค่ะ ปะโถ
ลำประถมอยู่อยู่ขอนแก่นเนาะอยู่บ้านผือประถมก็จะขอนแก่น
ค่ะ ค่ะ เป็นทำนองขอนแก่น
เพียงแต่มันทำนองมันบ่คือกัน
อ่า
อ๋อ
แต่แต่สรุปแล้วก็คือดีไปคนละแบบละอย่างแหละหัวหน้าเพิ่นก็ดี อันนั้นก็ดี
อ่ะ
แม่มาอยู่ตรงนี้แม่เออตกปรับเปลี่ยนอีกอย่างเนี่ยครับแม่แบบว่าการล่ำการหยังสิต้องเปลี่ยนไปบอ
แม่นค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนทำนอง เปลี่ยนโชว์
อืม
สมมุติว่าเราเคยโชว์แบบช้าๆเพลงช้าเพลงหยังจั่งซี้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็ถ้าครูเพิ่นจัดหยังให้คือแม่ก็บ่ได้ต้องเรียกร้องว่าหนูแม่ต้องอยากโชว์แบบนั้นแบบนั้นเด้อจัดหยังให้เราก็เฮ็ดไปตามหน้าที่เรา
อ่าแม่จ๋าจากสามปีที่แม่มาอยู่ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แม่เห็นการเปลี่ยนแปลงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลาย เปลี่ยนเพราะว่าการพัฒนาการของเพิ่นแล้วก็โซเชียล
ค่ะ
รู้สึกว่าเติบโตมากแล้วก็เจริญเร็ว
ค่ะอย่างแม่เองก็มีช่อง YouTube ทำ YouTube ด้วย
แม่นแม่นค่ะแม่น
อ่า
เป็นยัง
อัน
แม่นค่ะ
ไงบ้างแม่ครับ
นี้แม่แม่ทำ YouTube อะไรยังไงคะช่องแม่
ก็คือเขาเรียกว่าแม่เอาเขาเรียกว่าเอาเขาเรียกอะไร inspiration อะไรถึงมาทำ
อ่า
YouTube แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยครับแม่ได้แรงบันดาลใจยังไง
อันทำ YouTube บ่
ใช่
อ่า
ทำ YouTube ก็เห็นเพิ่นมีรายได้เนาะลูกเนาะเราก็อยากได้หาได้สิบอยากมีรายได้เสริมคือเพิ่นจั่งซี้นะ
อ่า
ก็เลยให้บอสก็เลยบอกว่า อยากเฮ็ดก็ก็สิเปิดช่องให้จั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นเปิดให้ทุกคนอยู่แล้วเพิ่นให้โอกาสทุกคนน่ะบอสน่ะ
อ่า
ก็เลยเปิดนั่นล่ะ
จ้ะแม่จ๋าอ่าหนูทราบมาว่าตอนช่วงแรกๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแม่จะเป็นคนที่ดูแลน้องอันนี้หนูอยากให้แม่ช่วยพูดสักนิดนึงว่าตอนที่น้องเข้ามาแรกๆจากวันแรกถึงวันเนี้ยพัฒนาการน้องเปลี่ยนไปยังไงบ้างแม่
ค่ะ พัฒนาการน้องเก่งจากที่ที่เขามาแบบเด็กน้อยใสๆ
อ่า
ซื่อๆคนหนึ่งแบบ ยังบ่รู้เรื่องอิหยังแต่การพัฒนาเขาโอเคมากเลยแล้วก็คือตอนนี้นางโอเคนางพัฒนาการด้านหน้าเวทีนางก็ entertain กับ
อืม
เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี กะการเว้าการจาก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นแม่ผู้ลางคนก็จะบอกว่ามาด่ามาแม่มาว่าน้องดังแล้วที่แม่น้องบ่ได้ถิ่มแม่แต่ว่าคือเวลาเวลามันบ่ได้ตรงกันกับน้องเนี่ยแหม
อา อา
เฮาก็บ่ได้บ่ได้ทำหน้าที่แม่นมต้องติดตามไปตลอดเฮาก็มีหน้าที่ของเฮาต้องรับผิดชอบอยู่
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้เวลาบ่ตรงกันกับรถตู้แม่ก็เลยต้องเอารถส่วนตัวเจ้าของมาผู้ลางคนก็บ่เข้าใจกะแม่ขอนำหลายๆเด้อผู้ด่ามาแม่กะให้เซาด่ามาซะให้คิดดีซะ
อา ค่ะ
น้องกับแม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้มีอะไรกันกับแม่หน่อยพ่อเอกก็ไม่ได้มีอะไรกันไม่ได้โกรธกัน
เพราะหลายเพราะหลายคนก็เหมือนที่บอกว่าถามว่าอ้าวทำไมแม่
แม่น
อืม
ไม่ทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเพราะก่อนหน้าเนี้ย
อา ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
แม่นนั่นล่ะเฮาสิติดสอยห้อยตามไปตลอดเวลามันเป็นไปบ่ได้เวลาน้องไปทำรายการไปถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการ
อา ๆ
ซึ่งแม่อยู่เวทีตรงนี้แม่จะถิ่มถิ่มเวลาไปถิ่ม
มันก็ไม่ได้
ถิ่มความรับผิดชอบของเฮาเฮาถิ่มไปหาน้องบ่ได้จังซี้นะ
อืม ค่ะ แม่แล้วช่วงแรกที่แม่ดูแลน้อง
แต่หลายคน
แม่ดูแลน้องยังไงบ้างคะ ในส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง?
ดูแล
อย่างเลย
เวลาการเว้ากันจา
อา
เอ่อก็เรื่องชุดเรื่องหยังน้องก็บ่ทันได้มีเนาะก็
ตอนนั้น
ยืมแหน่ให้แหน่ยืมแหน่ก็ support น้อง
ก็ support เป็นลูกคนหนึ่งเลยที่ดูแล
แล้วก็ ใช่ๆ ใช่
แล้ววันนี้ในฐานะที่เราก็เคยดูแลน้องมาเนาะแม่ วันนี้น้องประสบความสำเร็จขนาดนี้ ส่วนตัวแม่รู้สึกยังไงบ้าง?
มันเหมือนกับปิดทองหลังพระเนาะ
อืม
ดีใจเห็นน้องได้ดีแม่ก็ดีใจเห็นครอบครัวน้องสู้มามีบ้านมีรถมี เอฟ ซี มารับโน่นนี่นั่นแม่ก็ภูมิใจไหมดีใจเห็นดีเฮาก็ดีใจนำแล้วก็ขอให้น้องสูงส่งไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เจริญ
อืม เออ
ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆ
เออคืออย่าง
เออ
เออ
อย่างที่บอกเนาะแม่ เอฟ ซี ใหม่ๆก็ยังบ่ทันได้ฮู้ว่าแม่นี่คืออยู่กับน้องมาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มแรกเลยจังซี่นะอยากจะบอกอะไรแบบ
แม่น จ้ะ
เอฟ ซี ใหม่ๆที่มาไหมว่าเออเราก็คืออยู่กับน้องมาตมาตลอดนะตั้งแต่น้องก้าวเข้ามาวงวันแรกเลย
นั่นล่ะก็อยากบอก เอฟ ซี ว่ายังแม่แม่ติ๋มเนาะ
ค่ะ
แม่นมติ๋มหรือว่าแม่ติ๋มนี่ล่ะผู้ลางคนก็ติดปากคำว่าแม่นมเนาะ
อ่าแม่นม
แล้วก็ยังฮักยังแพงน้องคือเก่าแล้วก็แม่ติ๋มก็ยังฮัก เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนพ่อแม่พี่น้องทุกคนสำคัญหมดเขามาแม่นบ่มีเงินมาให้ก็บ่เป็นหยังให้เขามาหาโลดให้มาฮักมาแพงกันอิหยังมันก็บ่สู้หัวใจเฮาดอกพี่น้องแล้วก็บ่อยากให้ดราม่าเนาะอยากให้ฮักให้แพงกัน
อืม แม่กับ drama น้องที่ผ่านมาที่ว่าน้องก็คือจะโดนหลายเรื่องมาก โดยเฉพาะเรื่องล่าสุดที่น้องโดนเปรียบเทียบเรื่องเสียงร้อง อันนี้แม่ได้มีการแบบให้กำไร กำลังใจน้องยังไงบ้างอะแม่?
ให้กำลังใจตลอด
เออ
ต้นต้นทุนเสียงแต่ละคนบ่คือกันแล้วสิให้แม่ไปร้อง สมมุติว่าให้แม่ไปร้องคือน้องแม่ก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเสียงแม่มันเป็นจั่งซี้แล้วให้น้องไปร้องคือต้นฉบับก็เป็นไปบ่ได้เพราะว่าแต่ละคนมีพรสวรรค์ต่างกัน
เห็นว่าจริงๆแล้วแม่เป็นคนสอนน้อง
อ่า
ใช่
ร้องสอนน้องรำสอนน้องออกเสียงด้วยใช่ไหม
สอนค่ะ สอนสอนสอน
เป็นยังยังไงบ้างคะแม่กับการที่สอนน้อง
เออตอนช่วงที่เราสอนน้องแรกๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแม่
ก็ถือว่าโอเคเดะน้องก็พัฒนาการได้ดีอยู่ โอเคอยู่ แล้วความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของเขาเนาะ
อืม
เขาอาจจะบ่ได้เป็นเอกลักษณ์คือแม่ แต่ว่าเราอยากให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้ เขาก็เป็นตามที่ตามที่ความสามารถของเขาต้องเป็นแบบนั้นจั่งซี้
อืม อ่า
สรุปแล้วก็เห็นน้องได้รับรางวัลโน่นนี่นั่นแม่ก็ดีใจ
เราก็แม่นมคนนึง
ภูมิใจแล้วเนาะลูก
ภูมิใจก็คือถ้าคนติดตามมันจะเห็นแม่ว่าแม่ดูแลแม้กระทั่งเสื้อผ้าพาไปกินข้าวพาไปนู่นไปนี่อะไรที่น้องไม่เคยทำอ่ะแม่พาทำหมดเลย
เหมือนนกตัวน้อยๆตัวหนึ่ง
อืม
ที่ยังบินยังบ่ทันได้แข็งคือตอนนี้น้องเริ่มโปร่งปีกเริ่ม
กำลังเริ่มกำลังหัดบินด้วย
อ่
หัดบิ
เลย
า
น
เออ
แล้วจะบินไปสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือให้กำลังใจน้องตลอดเดะ
อืม
อ่า
ท้อได้แต่ว่าถอยบ่ได้เดะต้องสู้ แม่ก็ต้องสู้
ค่ะ
จะมีโอกาสแบบว่าหลังหรือช่วงไหนที่ว่างๆหรือปิดวงหรืออะไรเงี้ยจะมีโอกาสไปกับน้องถ่ายคงถ่ายคลิปเหมือนเมื่อก่อนไหมคะแม่ที่แฟนคลับเขาเรียกร้องหาอยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คิดว่าจะมีโอกาสอยู่นะ คิดว่าสิมีโอกาสอยู่ลูก
อืม
แต่ว่าโอกาสนั้นจักสิยามใดเราก็ยังบ่รู้จักเนาะเพราะว่าต่างคนก็ต่างต้องคือจั่งเรามางานกรุงเทพจั่งซี้แม่นบ่หกโมงหรือว่าห้าโมงครึ่งแม่ต้องขึ้นหน้าเพราะว่าแม่ออกลำฉากแรกหรือฉากสองจั่งซี้
อืม
ต่างคนก็ต่างบ่เห็นกันมันก็เลยบ่ได้บ่บ่ได้ประจวบเหมาะกันจั่งซี้แหมนั่นล่ะ
อ่า แต่ก็คือไงเดี๋ยวติดตามได้เลยที่ช่อง YouTube แม่
ช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official พี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามแหน่เด้อแล้วก็
แม่
นำเบิ่งนำแยงแม่นำแหน่
ค่ะแม่ขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แม่อยู่กับอุ๋งอิงมาแม่สัมผัสอะไรในตัวน้องได้บ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ
ก็
เขาเรียกว่าอะไรอย่างสิ่งที่มองไม่เห็นอะไร
ก็มีก็ก็แบบว่ามันก็มีอยู่ เขาก็สิมี
ของเขา
มีเสน่ห์ในตัวของเขาหั้นล่ะ มีมีดีของเขานั่นแหละ แต่ละคนก็สิมีดีของแต่ละคนแต่ว่ามันก็สิบ่คือกัน แต่น้องยอมรับว่าน้องเข้ามาถูกช่วงถูกเวลาพอดี แล้วก็ก็ยอมรับว่าพออุ๋งอิ๋งเข้ามาสาวน้อยมีงาน เป็นหน้าเป็นตาให้พ่อโจ เป็นหน้าเป็นตาให้บอส เป็นหน้าเป็นตาให้ซ้อแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
อืม
ภูมิใจดีใจแล้วก็แม่ก็ดีใจที่แม่ได้มีงานมีงานเฮ็ด มีงาน บ่ได้ต้องการแม่แม่น่ะแม่ถึงจุดนี้แม่ถามว่าแม่อยากเด่นอยากดังต่อไปบ่แม่ขอเป็นของแม่แบบนี้ แต่ว่าถ้าลูกน่ะแม่อยากให้ลูกดังขึ้นไปเรื่อยๆเห็นลูกได้ดีแม่ก็ดีใจนำ
แม่ อ่า
ภูมิใจ
อ่ะให้แม่
ฝาก
อวยพรน้องหน่อยน้องเผื่อน้องจะได้มาดูคลิปนี้บางทีอาจจะแบบเวลาไม่ตรงกันไม่ได้เจอกันอ่ะ
อาจจะไม่มีเวลาตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
กะขออวยพรอำนวยอวยพรให้น้องเนาะที่ เป็นซ้ำลูกแม่ผู้หนึ่งเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ฮักแพงกันเด้อ อย่าอย่าด่ามากันฮักแพงกันบ่ว่าน้องสิเฮ็ดหยัง บ่ว่าแม่ติ๋มสิเฮ็ดหยังก็บ่ต้องเข้ามาด่ามาดอก แม่นแม่นว่าให้แม่แม่ก็บ่ได้เครียดดอกเพราะว่ามันบ่ได้เป็นจั่งซั้น แต่ว่ามันก็สิมีอยู่หั่นนะลูกมันก็สิมีมันก็มันมีทุกคนล่ะดราม่าดราม่า แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เป็นจั่งซั้น แล้วก็แม่ก็ภูมิใจในตรงนี้ก็ให้น้องดังๆยิ่งๆขึ้นไปให้อยากได้หยัง อยาก ได้หยังก็ให้ได้ ด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างให้แฟนเพลง เอฟ ซี ฮักแพงน้องตลอดไปแล้วก็ฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปแล้วก็ฮักแพง ทุกๆคนนั่นแหละในนี่คือสำคัญเหมือนขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เอ๊ขอบคุณค่ะแม่
หักแพงแม่